สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับช่วงนี้มีข่าวเปิดตัวรถบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ๆกันเป็นว่าเล่นเลย ไม่ว่าจะจากค่ายไหนๆ ก็ประเคนออปชั่นเสริมแปลกๆ มาให้ผู้ขับขี่กันแบบคุ้มค่าเกินราคากันเลยทีเดียว ซึ่งหนึ่งในหลายๆเทคโนโลยีที่กล่าวมานั้น เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่ขับบิ๊กไบค์กันอยู่แล้ว ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตา คุ้นหูกันดี นั่นก็คือระบบสลิปเปอร์คลัตช์นั่นเองครับ จะว่าไประบบนี้ก็ไม่ใช่ระบบใหม่อะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่งถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่เมื่อไม่กี่ปีนี้เอง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักเจ้าสลิปเปอร์คลัตช์นั้น ขอบอกเลยว่าการทำงานของมันนั้นไม่ยากครับ เจ้าสลิปเปอร์คลัตช์เนี่ยอธิบายกันง่ายๆก็คือ ระบบป้องกันล้อล็อกจากผลของ Engine Brake หรือการ change เกียร์ลงอย่างเร็วๆและปล่อยคลัตช์นั่นเองครับ โดยปกติแล้วหากเราทำการ change เกียร์ลงมาอย่างรวดเร็ว แล้วปล่อยคลัตช์เลยล้อก็จะเกิดอาการล็อกด้วยผลจาก Engine Brake เนื่องจากไม่มีการจับผ้าคลัตช์แต่เจ้าสลิปเปอร์คลัตช์จะมีสลักที่ออกแบบมาสำหรับกรณีที่มีการปล่อยคลัตช์อย่างรวดเร็วทำให้เจ้าตัวสลักที่ว่าถูกผลักออกไป ดันแผ่นคลัตช์เล็กน้อยเพื่อช่วยให้อาการล้อล็อกลดลง และลดอาการท้ายปัด และการเกิดอุบัติเหตุได้ในระดับหนึ่ง หากเป็นเมื่อก่อนเจ้าเทคโนโลยีนี้จะถูกบรรจุในรถแข่งเช่น MotoGP ที่จำเป็นต้องมีการ change เกียร์ลงมาในระดับที่โหดร้ายมาก เพื่อทำให้เกิดแรงเฉื่อยจาก Engine Brake ที่มหาศาล แต่ก็เพราะมีสลิปเปอร์คลัตช์ทำให้สามารถ change เกียร์ในระดับทารุณชุดเกียร์แบบนั้นได้อย่างปลอดภัย แต่จะว่าไปบิ๊กไบค์รถรุ่นใหญ่ๆที่แรงม้าสูงๆ เช่นเจ้าสายเขียว แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ที่มีเจ้าสลิปเปอร์คลัตช์ประจำการอยู่ตั้งแต่เกิดเหมือนกันครับ ซึ่งที่เรานำมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันในวันนี้ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้ดูเหมือนจะถูกนำมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของบิ๊กไบค์หรือสปอร์ตไบค์ยุคปัจจุบันไปซะแล้ว อย่างล่าสุดสำหรับเจ้า จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สปอร์ตไบค์น้องเล็กจากค่ายซูซูกิที่เพิ่งมีการเปิดตัวไป ก็มีการเปิดเผยว่ามีเทคโนโลยีนี้แถมมาให้ด้วย ถึงแม้ว่าจะดูแล้วแทบไม่มีบทบาทอะไรมากมายในรถ ซี ซี เท่านี้ แต่มีไว้ก็อุ่นใจเหมือนกันครับ ซึ่งหากจะให้เจ้าสลิปเปอร์คลัตช์แสดงผลได้มากที่สุด ก็คงต้องอยู่ในรถที่มีแรงม้า หรือ torque ติดตัวบ้าง เช่นในคลาส สามร้อย ขึ้นไป ซึ่งหากกล่าวกันที่คลาส สามร้อย ของค่ายเขียวนั้น เรียกได้ว่าส่งผลให้รถ smooth ขึ้นมาก จากประสบการณ์ตรงในรุ่น Ninja สองร้อยห้าสิบ ที่ไม่มีสลิปเปอร์คลัตช์เทียบกับ Ninja สามร้อย ที่มีสลิปเปอร์คลัตช์แถมมาให้ แม้คลาส สามร้อย จะดูแรงกว่า ทั้งในเรื่อง ซี ซี และแรงม้า แต่กลับให้ความรู้สึกที่ smooth กว่าอย่างเห็นได้ชัด เวลา change เกียร์ลงหรือปล่อยรถไหล รถจะไม่มีการกระชากรุนแรง แต่จะกระตุกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ฉะนั้นคงไม่ต้องห่วงถึงรถที่ระดับ ซี ซี สูงๆ หากมีเจ้าสลิปเปอร์คลัตช์จะรู้สึก smooth ขึ้นผิดหูผิดตาเลยทีเดียว แต่ว่ารถบางรุ่นที่ไม่ได้มีมาให้นั้น เราก็หาอัปเกรดแบบตรงรุ่น หาติดตั้งได้ไม่ยากครับ ซึ่งราคาก็ตกแล้วแต่รุ่น เริ่มตั้งแต่ สองหมื่น บาทไปจนถึง หกหมื่น บาทเลยครับ เอาละครับ นี่เป็นเพียงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่ทางทีมงานเรานำมาฝากกัน หวังว่าคงพอจะมีประโยชน์กับ biker มือใหม่ ให้เข้าใจในการทำงานของสลิปเปอร์คลัตช์มากขึ้นนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ